หากคุณอยากมีสายงานให้เลือกได้อย่างหลากหลาย มาเรียนภาษาไทยเพื่อการสื่อสารด้วยกันสิคะ
สาขาวิชาภาษาไทยเพื่อการสื่อสาร
หลักสูตรศิลปศาสตรบัณฑิต
มหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานี
มุ่งเน้นในการอ่าน การพูด การฟัง และการเขียน
และสอนให้มีคุณธรรม จริยธรรม ในการทำงานร่วมกับคนอื่น
ซึ่งสาขาของเราสามารถประกอบอาชีพอะไรได้บ้าง ไปดูกันเลยค่ะ บรรณารักษ์ ผู้ประกาศข่าว นักแปลภาษา มัคคุเทศก์ นักประชาสัมพันธ์ นักเขียน บุคลากรทางการศึกษา และเจ้าหน้าที่ธุรการค่ะ
และนี่นะคะก็คือตึกเฉลิมพระเกียรติหรือที่เรารู้จักกันในนามของตึกเซเว่นนะคะ จะเป็นตึกที่เราใช้เรียนวิชาศึกษาทั่วไปหรือว่าเป็น GE นั่นเองค่ะ
นี่คือตึกคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์นะคะ ซึ่งเป็นตึกที่ใช้ทำกิจกรรมของคณะเราค่ะ และนี่คือตึกรัฐประศาสนศาสตร์ หรือตึก PL ที่เราใช้เรียนกันนะคะ สาขาของเรานอกจากจะใส่ชุดนักศึกษาของมหาวิทยาลัยแล้ว ยังคงอนุรักษ์ผ้าพื้นเมือง และเป็นเอกลักษณ์ประจำสาขา
สาขาของเรามีอาจารย์ทั้งหมด 11 ท่าน ที่คอยอบรมและให้คำปรึกษา ไม่ว่าจะเป็นการเรียนหรือกิจกรรมต่างๆ ซึ่งกิจกรรมที่สาขาของเราจัดขึ้น เป็นกิจกรรมที่สร้างความรักและความสามัคคี ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมสันทนาการต่างๆ กิจกรรมไหว้ครู กิจกรรมศึกษาดูงาน กิจกรรมปรับพื้นฐานสร้างความสัมพันธ์ และกิจกรรมอีกมากมาย และถ้าหากสนใจสามารถติดตามข้อมูลข่าวสารได้ที่ www.udru.ac.th หรือทางเพจ Facebook ประชาสัมพันธ์ มหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานี และเพจ Facebook สาขาวิชาภาษาไทย มหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานี มาเป็นครอบครัวภาษาไทยเพื่อการสื่อสารด้วยกันนะคะ